พร้อมแล้วสองคนนะคะ เตรียมสมุด เตรียมดินสอไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเป็นคำนวณนะคะ แต่ไม่ยากมาก ขอบอกว่าไม่ยากมากนะคะ วันนี้เราจะมีอีกหนึ่งข้อ พี่ปูจะเริ่มแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม พี่ปูไม่ขอพูดนะคะ เดี๋ยวจะเงียบๆไว้นะ ขายสินค้าชิ้นละ ห้าร้อย บาท จะลดให้ สองร้อย บาท ถ้าสินค้าชิ้นละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท คนขายจะลดให้ และจะขายในราคาเท่าไหร่ ใครคิดไม่ออกเขียนว่ายอมก็ได้นะคะ กดดันจังเลยพี่ปู มาแล้วนะคะ ห้าร้อยหนึ่งคนนะคะ อ่านโจทย์ดีๆนะ พี่เตือนแล้วนะตอนนี้ อ่านโจทย์ดีๆนะคะ เขาถามว่าสีแดงนะคะ ขายในราคาเท่าไหร่นะ ไม่ได้ถามว่าลดให้เท่าไหร่นะคะ เขาถามว่าขายในราคาเท่าไหร่นะคะ มีตอบ ห้าร้อย มาสองคนค่ะ สามคนแล้วนะคะ ตอบมา ห้าร้อย ตอบ เจ็ดร้อยห้าสิบ มาหนึ่งคนนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ มาอีกหนึ่งคนแล้ว พอแล้วยังคะ เดี๋ยวพี่ปูจะเฉลยนะ มีใครจะตอบเพิ่มไหมเอ่ย ปิดแล้วนะคะ เฉลยนะ เขาถามว่าคนขายจะขายในราคาเท่าไหร่นะ เฉลยค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะขยายให้ดูนะวิธีทำนะคะ ก็คือของเมื่อกี้ที่อธิบายไปนะคะ ก็คือถ้า ห้าร้อย บาท จะลดให้ สองร้อย ข้อนี้คิดได้หลายวิธีนะคะ ข้อนี้คิดได้หลายวิธี แต่พี่ปูคิดแบบวิธีง่ายๆให้น้องดูนะคะ ยกตัวอย่างมาก็คือของที่เขาบอกคือ ห้าร้อย จะลดให้ สองร้อย ในที่นี้มัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ พี่ปูก็เลยเขียนไป ห้าร้อย ห้าร้อย บวก สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ลด สองร้อย ห้าร้อย ลด สองร้อย ถ้า สองร้อยห้าสิบ มันครึ่งหนึ่งของ ห้าร้อย ถูกไหม ก็จะลดเป็น หนึ่งร้อย บาท ก็เท่ากับเขาลดให้เรา ห้าร้อย บาท แล้วคนขายจะขายในราคาเท่าไหร่ เราก็เอาราคาเต็มนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลบกับ ห้าร้อย ก็จะได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตบมือให้คนที่ตอบถูกด้วยนะคะ ส่วนใครที่ตอบ ห้าร้อย แสดงว่าโดนหลอกนะ พี่ปูอุตส่าห์ย้ำแล้วนะเมื่อกี้ โดนโจทย์หลอกนะคะว่าจะลดให้ แต่เขาถาม พี่อุตส่าห์ย้ำสีแดงมาแล้วนะว่า แล้วขายในราคาเท่าไหร่นะคะ ก็ ฝึกสมองวันละนิดวันละหน่อยนะคะ บางทีโจทย์มันไม่ได้ยากเนาะ แต่เวลาเราไปสอบจริงเราอาจจะตื่นเต้น พี่ปูขอย้ำนะ เวลาเข้าห้องสอบ ให้อ่านดีๆ ทวนสักสองรอบก็ยังดี เพราะว่าช้าแต่ชัวร์ดีกว่าเร็วแล้วผิดนะ หนึ่งคะแนนมีความหมายอย่างมากเลยนะคะ คิดถูกแต่ต้อง แต่ตอบผิด ใช่ค่ะ ก็คือบางทีโจทย์มันหลอกไง หลายๆครั้งที่เหมือนพี่ปูก็เป็นคนคิดเร็วแบบนี้เหมือนกัน แต่เวลาไปสอบจริงๆ ก็จะไม่พยายามคิดเร็ว พยายามอ่านโจทย์ให้สักสองรอบก็ยังดี เผื่อเราเข้าใจผิดนะคะ อย่างเช่นพอเราดูอย่างเงี้ย เรารู้แล้วแหละว่ามันลดห้าร้อย แต่เขาถามว่าขายเท่าไหร่ เนี่ยพี่ปูสายย้ำสีแดงให้ดูแล้ว แต่เวลาไป ไปเจอโจทย์จริงอ่ะ มันจะเป็นโจทย์สีดำๆหมดเลยนะคะ ไม่ได้มีย้ำอะไร ก็เลยให้เรามาฝึกคิดแล้วก็ให้ทบทวนตัวเองดีๆ บางทีไปพลาดข้อง่ายๆเนาะ
มีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลย หรือใครที่ยังไม่มีหนังสือนะคะ หรือแนวทางในการสอบตำรวจ สามารถทักแชทนะคะ ที่แฟนเพจ Facebook PumdooZa มาได้เลย พี่ปูเป็นคนจัดทำเองนะคะ มีครบเนื้อหานะคะ ทั้ง หก วิชาในเกณฑ์การสอบใหม่ เหมาะทุกสายงานเลยนะคะ ของนายสิบตำรวจ ทั้งสายอำนวยการ พิสูจน์หลักฐาน พลร่มหญิง กองร้อยน้ำหวาน หรือปราบปรามชายที่จะมาถึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้จะมีการสอบกฎหมายเหมือนกันหมดเลย ใครสนใจติดต่อไปได้ค่ะ ที่ Facebook Fanpage PumdooZa เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ